สวัสดีครับผมสวัสดีครับนะครับวันนี้จะเล่นเกมคุกกี้รันนะครับเฮ้ย เป็นไรไป ผมจะมาเล่นเกมคุกกี้รันนะครับ โอเค ที่ผมไม่ได้ก็เพราะว่าผมอยากแฮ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 ก คือ เอ่อคุณไปได้ไปดูคลิปนั้นหรือเปล่านะไอคลิปอะไรวะที่ผมเล่นคุกกี้รันคุกกี้รันอ่อนๆนั้นอะผมกากมากแต่ตอนนี้ผมไม่มีผมโหดกว่าเดิม เพราะว่า แต่มันไม่เท่าคนอื่นหรอกผมเก็บไม่เกินยี่สิบล้าน น้อยกว่ายี่สิบล้านดิ เอ้ยน้อยกว่าสิบแปดสิบแปดสิบ จะมาดูกันครับว่าจะเก็บตังค์ที่เท่าไหร่เราด่านนี้แล้วกันนะ ด่านนี้ ไม่ใช้ เรามาเลยดีกว่าผมเล่นตัวนี้นะครับตัวนี้นะแล้วก็ไปชน แล้วผมจะอัพตัวนี้นะมีไม่เก็บ ก็จะไม่ใช่ช่วยกันครับ โอเคเริ่มได้ บิง โอเคครับ เราจะเก็บตังค์เต็มก่อนนะ ผมมีชนนะ ใช่ไม่เก็บผมยังไม่เต็มเลย ผมจะเก็บตัวนี้นะผมไม่ ชอบเลย เฮ้ยอย่าพูด เฮ้ยครับ นี่ ไม่เป็นใจนะครับ ใจผมเต็ม ใจ ไม่เก็บแล้ว เออก็เป็น เดี๋ยวผมจะไปตีเลย ตีเลย แต่ แต่ เออผมไปตี เออก็สนุก ซื้อพีเฉย เออ ก็จะแบบ โอ้ตรงนี้นี่คะแนนเยอะดีแต่ผมก็ก็เก็บไปก่อนนะ ยังไม่ทันจะตีตัวเองเลย มาเอาคุกกี้มาเดียว เตียเกียหมาอ่ำ โอมัดเซ ตัวนี้แค่เจ็ดล้านเจ็ดแสนสี่หมื่นสองพันเก้าสิบบาทเอ้ยเก้าสิบคะแนนโอ้ยเจ็บครับ จะได้เท่าไหร่ดูดิ สิบล้านเอง ก็ใช้ได้นะดีกว่าไม่ได้คะแนนเยอะ ก็ดีกว่าไม่ได้น้อยกว่าสิบล้าน ก็ ไม่มีอะไรบ้างนะคะผมจะบอกมาดูคุกกี้ที่ผมได้บ้าง ตัดแป๊บ คุกกี้เลย มีคุกกี้ตัวนี้คุกกี้ตัวนี้ ยังไม่ได้ใช้ นี้ตัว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 นี้ นะครับผมก็จะขอจบ ถ้าชอบก็อย่าลืมกด LIKE กดแชร์กด subscribe นะครับ ขอจบนี้นะครับบ๊ายบาย